ไอ้ไปตอนรุ่งเรืองเธอเนี่ยเฮ้ยลูกค้า
ขายอะไรคะ ขายทุกเช้าวันศุกร์ค่ะ ได้ขายน้ำมะพร้าว บรรยากาศ กี่ไม้คะลูก มัดกี่บาทคะมัดกี่บาท เออห้าบาทห้าบาท แม่ค้าขายนะคะ สิบบาทนะคะ ขายไปแล้วพริกสิบบาทค่ะ ไล่แมงวันไล่แมงวันไก่ค่ะ โอ้อันนี้ก็ขายสดเนาะมีแต่ของสดๆค่ะ ขายขายได้หรือยังค่ะ โอ้อันนี้ก็ขายสดเนาะมีแต่ของสดๆค่ะ ขายขายได้หรือยัง สิบบาทนะคะ ขายไปแล้วพริกสิบบาทค่ะ ไล่แมงวันไล่แมงวัน
ยังค่ะช่วยซื้อหน่อยค่ะ
โอ้อันนี้ขายทุกเช้าวันศุกร์ค่ะ ได้ขายน้ำมะพร้าว บรรยากาศ เรียงแถวนะคะเป็นระเบียบอ่ะเรียงแถวรอซื้อค่ะ
ไอ้ไปตอนรุ่งเรืองเธอเนี่ยเฮ้ยลูกค้า
ขายอะไรคะ สิบบาทนะคะ ขายไปแล้วพริกสิบบาทค่ะ ไล่แมงวันไล่แมงวันนักเรียนฝึกขายของของป สี่ทับหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ สิบบาทนะคะ ขายไปแล้วพริกสิบบาทค่ะ ไล่แมงวันไล่แมงวัน ลูกๆนักเรียนทำมาขายนะคะ หารายได้ไปด้วย น่าทานมากเลยคุณครูก็สวย เนาะ คุณครูเอามาแค่สองอัน ลูกค้าเพียบเลยรอซื้อนะคะอะไรคะโม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโมอะไรคะ
ขายหลายอย่างอยู่ค่ะ
ขายหลายอย่างนะคะดูสิเนี่ย ค่ะวันนี้มีตลาดนัดสงเคราะห์ชุมชนของโรงเรียนฝึกให้นักเรียนได้ค่ะนักเรียนฝึกขายของของป สี่ทับหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ น้ำลำไย น่ารักน่ารัก โอ้ขายได้ด้วยขายเป็นด้วยน้องอนุบาลขายน้ำลำไย
ค่ะช่วยซื้อหน่อยค่ะ
โอ้นี่อืมเรียงแถวนะคะเป็นระเบียบอ่ะเรียงแถวรอซื้อค่ะ
ไปตอนรุ่งเรืองเธอเนี่ย
ขายอะไรคะอืมน่าทานมากเลยคุณครูก็สวย เนาะ คุณครูเอามาแค่สองอัน ลูกค้า กี่ไม้คะลูก ตั้ง
ค่ะช่วยซื้อหน่อยค่ะ
โอ้นี่ ของปอ สินค้าของปอไหนคะ อืมแม่ค้ารอ ลูกๆนักเรียนทำมาขายนะคะ หารายได้ไปด้วย เรียงแถวไว้รอซื้อเยอะเลย ค่ะ อืมดูดูลูกค้ารอเรียงแถวซื้อค่ะ อะไรคะ ของปหนึ่งเนาะ โอ้เรียงแถวลูกค้าดูน่าทานมากเลยคุณครูก็สวย เนาะ คุณครูเอามาแค่สองอัน ลูกค้าเรียงแถวไว้รอซื้อเยอะเลย ค่ะ อืมเพียบเลยรอซื้อนะคะอะไรคะโม
ค่ะ
สวัสดีค่ะโมอะไรคะ
ขายหลายอย่างอยู่ค่ะ
ขายหลายอย่างนะคะดูสิเนี่ย ของปอ สินค้าของปอไหนคะ อืมแม่ค้ารอ ดูดูลูกค้ารอเรียงแถวซื้อค่ะ อะไรคะ ของปหนึ่งเนาะ โอ้เรียงแถวลูกค้าน้ำลำไย น่ารักน่ารัก โอ้ขายได้ด้วยขายเป็นด้วยน้องอนุบาลขายน้ำลำไยของปอ สินค้าของปอไหนคะ อืมแม่ค้ารอ วันวันนี้ตลาดนัดค่ะ <laughs> วุ่นวายสักนิดค่ะ ขายดีนะคะกี่ไม้แล้วตักอีกนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวกิน หนูเรียงแถวรับเพียบเลยรอซื้อนะคะอะไรคะโม
ค่ะ
สวัสดีค่ะโมอะไรคะ
ขายหลายอย่างอยู่ค่ะ
ขายหลายอย่างนะคะดูสิเนี่ย อืมเรียงแถวนะคะเป็นระเบียบอ่ะเรียงแถวรอซื้อค่ะ
ไปตอนรุ่งเรืองเธอเนี่ย
ขายอะไรคะอืมคะ
มึงกูไม่รู้จักมึง
อ่า ห้าบาทค่ะเข้าแถวดีๆลูก ห้าบาทอ่ะทำให้เพื่อน กี่ไม้คะลูก ของปอ สินค้าของปอไหนคะ อืมแม่ค้ารอ สิบบาทนะคะ ขายไปแล้วพริกสิบบาทค่ะ ไล่แมงวันไล่แมงวันนักเรียนฝึกขายของของป สี่ทับหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนทำมาขายนะคะ หารายได้ไปด้วย ไก่ค่ะ โอ้อันนี้ก็ขายสดเนาะมีแต่ของสดๆค่ะ ขายขายได้หรือยังมัดกี่บาทคะมัดกี่บาท เออห้าบาทห้าบาท แม่ค้าขายนะคะ นักเรียนฝึกขายของของป สี่ทับหนึ่งค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้มีตลาดนัดสงเคราะห์ชุมชนของโรงเรียนฝึกให้นักเรียนได้ขายของปอ สินค้าของปอไหนคะ อืมแม่ค้ารอ กี่ไม้คะลูก มัดเท่าไหร่คะ
มันละสิบบาทขายหมดแล้ว
โอ้สิบบาทอันนี้ขายแล้วใช่ไหม
ขายแล้วค่ะ
บรรยากาศตลาดนัดโรงเรียนน่าทานมากเลยคุณครูก็สวย เนาะ คุณครูเอามาแค่สองอัน ลูกค้าขายทุกเช้าวันศุกร์ค่ะ ได้ขายน้ำมะพร้าว บรรยากาศ ทุกเช้าวันศุกร์ค่ะ ได้ขายน้ำมะพร้าว บรรยากาศ
ยังค่ะช่วยซื้อหน่อยค่ะ
โอ้นี่ ค่ะ
มึงกูไม่รู้จักมึง
อ่า ห้าบาทค่ะเข้าแถวดีๆลูก ห้าบาทอ่ะทำให้เพื่อนดูดูลูกค้ารอเรียงแถวซื้อค่ะ อะไรคะ ของปหนึ่งเนาะ โอ้เรียงแถวลูกค้า กี่ไม้คะลูก ของปอ สินค้าของปอหน่อยคะ อืมแม่ค้ารอ ลูกๆนักเรียนทำมาขายนะคะ หารายได้ไปด้วย เพียบเลยรอซื้อนะคะอะไรคะโม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโมอะไรคะ
ขายหลายอย่างอยู่ค่ะ
ขายหลายอย่างนะคะดูสิเนี่ย ดูดูลูกค้ารอเรียงแถวซื้อค่ะ อะไรคะ ขอบคุณ